five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที Mission to the Moon Unique Planner ออกแบบและจดจ่อกับเป้าหมายในแบบของคุณเอง Your pace your success ความสำเร็จคุณเป็นคนกำหนด สั่งซื้อรอบ Pre-sale ได้แล้ววันนี้ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ทาง ไลน์ Official Account at Mission to the Moon ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ ไฟว์ เอ็ม วันนี้ครับเราอยู่กับ Alex Mather อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เนี่ยชื่อว่า at thirty-nine here are sixteen things I tell my six nineteen years old self about making most of every day นะครับก็เป็นลักษณะของการ reflect อะว่าเออพอเราอายุแก่ขึ้นเนี่ยเราอยากจะไปบอกอะไรกับตัวเราเองในเวอร์ชันที่เด็กกว่านั้นนะฮะก็จะมีคนเขียนเรื่องพวกนี้เยอะผมก็ชอบนะครับ เอ่อข้อแรกนะฮะวิธีการที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่เศร้าหรือชีวิตที่แย่เนี่ย ที่ง่ายที่สุดเลยคือ overestimate your thoughts and underestimate your action นะครับให้ความสำคัญกับความคิดในหัวของคุณมากเกินไปและให้ความสำคัญกับการกระทำของคุณน้อยเกินไปโอ้โหนี้ตรงไปตรงมานะผมชอบมากเลยนะเนี้ยคือบางทีเนี่ยเราแบบคิดอยู่นั่นน่ะวนแล้วก็คิดแล้วก็บ่นน่ะแต่จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นสิ่งที่โหชีวิตฉันมันช่างเศร้าเหลือเกินวนไปวนมานะฮะแต่บางทีการจะออกจากเรื่องนี้ได้มันคือการลงมือทำอะไรบางอย่าง ข้อต่อมาเขาบอกว่าร่างกายที่ imbalance คือ ไม่สมดุลเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดความเครียดที่ไม่จำเป็น นะครับ แล้วมันดึงพลังงานจากคุณไป นะฮะแล้วมันทำให้คุณเนี่ยเข้าไปสู่สิ่งที่ มัน เป็นพฤติกรรมแย่ๆแล้วกันอ่านะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการทำให้ร่างกายอยู่ในสมดุลซึ่งในสมดุลในที่นี้เนี่ยของหลายคนก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักๆมันก็คือนอนให้พอออกกำลังกายนะครับเลือกอาหาร นะครับที่ใส่เข้าไปประมาณนี้แหละนะครับนี่คือการทำให้ร่างกายสมดุลถ้าเรารักษาเรื่องนี้ไว้ได้นะครับตอนเด็กๆอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยมันมีความจำเป็นจริงๆนะฮะข้อต่อมานะครับ คนจำนวนมากเวลาในทุกช่วงชีวิตของคุณนะฮะ จะดูเหมือนว่าเขาทำได้ดีกว่าคุณโดยเฉพาะในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับคือต้องบอกว่ายุคนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงคือเราเห็นชีวิตคนรอบข้างเรามันทำไมมันดีกว่าชีวิตเราไปหมดเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วอ่ะอย่างที่เราทราบกันดีว่าโซเชียลมีเดียเขาก็ดึงเฉพาะ moment นั้นๆออกมาเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเห็นรูปเห็น อะไรอยู่ตอนเนี้ย จริงๆแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงเขาจะมีเรื่องที่แย่มากอยู่ก็ได้เพียงแต่เขาไม่ได้โชว์มาเท่านั้นเพราะฉะนั้น อยากจะดูไปเป็น inspiration ดูได้แต่ว่าอย่าให้มันแบบ ทำให้คุณดึงคุณลงมาแล้วกัน อีกอันหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะถ้าคุณหยุดคุณหยุดคาดหวังว่ามันจะง่ายเออนะฮะ คือกล่าวโดยรวมก็คือว่าความคาดหวังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อันตรายนะถ้ามันเยอะๆเนี่ยคุณจะไม่มีความสุข หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยอ่านเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งในวิธีที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ง่ายที่สุดก็คือลดความคาดหวังของตัวคุณเองลงนะครับเพราะไอ้ความคาดหวังนี่แหละคือตัวที่ทำให้คุณมีความสุขหรือไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าคุณหวังว่าชีวิตคุณจะง่ายนะฮะมันจะเศร้าอ่ะเพราะมันจะไม่ง่ายแบบนั้นนะครับ ข้อต่อมาฮะเขาบอกว่า stop worrying about the ideal career นะฮะเลิกเลิกคิดถึงว่างานในฝันคืออะไรเขาบอกว่าสิ่งที่คุณควรจะทำวันนี้คือทำงานตรงหน้าที่คุณมีเนี่ยให้มันดีที่สุดก่อน แล้วการทำงานตรงหน้าให้มันดีที่สุดนี่แหละมันจะเป็นเส้นทางไปสู่งานในฝันของคุณการคิดวนไปวนมา อยู่กันตลอดเกี่ยวเรื่องงานในฝันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่หรอกนะครับ ข้อต่อมาผมชอบนี้มากเลยนะ you will separate yourself from the pack by doing one thing at a time and not overthinking those actions นะคุณจะสามารถแตกต่างจากคนอื่นได้เนี่ยคือการทำเรื่องที่คนอื่นไม่ทำนะฮะ เรื่องที่คนอื่นไม่ทำทีทำทีละอย่างด้วยแล้วไม่ต้องคิดมากๆนะครับเอาง่ายๆแค่คุณ สมมตินั่งสมาธิเวลาสิบห้านาทีซึ่งฟังดูเป็นเรื่องที่หมูมากใช่ไหมสิบห้านาทีทุกคนก็คงพอจะสละเวลาได้แล้วคุณทำอย่างต่อเนื่องไม่ต้องคิดถึงมันมากเนี่ยนะในที่สุดวันหนึ่งคุณจะพบว่าโอ้โหมันพาคุณไปไกลมากและแตกต่างจากคนอื่นมาก ข้อต่อมานะครับเขาบอกว่าคุณไม่ได้แตกต่าง ในในในเซนส์ที่ว่า เราอ่ะเป็นมนุษย์ เรามีความประหลาด นะครับ เรามีมุม dark นะฮะเรามีความสามารถในการทำไม่ดี เรามีความสามารถในการทำดีเรามีพลังเหมือนกันคือเราสามารถทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นได้และชีวิตคนอื่นแย่ลงได้ ในขณะเดียวกันเราก็มีพลังเหมือนกัน ที่สามารถทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้และแย่ลงได้ถ้าเรามองในแง่มุมนั้นเราไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้น ข้อต่อมาเขาบอกว่า ทุกครั้งที่ตัดสินใจไปแล้วไม่ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึก เครียดปวดหัวหรืออะไรมากแค่ไหนก็ตามเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบการตัดสินใจนั้นมันเป็นวิธีการเดียวที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างเข้าใจและไม่ทำให้คุณแบบตกหลุมพรางของของความ เรียกว่าความทะเยอทะยานจอมปลอมนะเขาใช้คำนี้นะฮะข้อต่อมาเขาบอกว่าอย่าลืมพลังของการทำอะไรช้าๆเมื่อคิดอะไรไม่ออก ให้ทำอะไรช้าลง เมื่อไม่แน่ใจ ว่าควรจะพูดอะไรดีไหมอย่าเพิ่งพูดนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะไม่พูดนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องตั้งสติก่อนนั่นเอง นะครับ ข้อต่อมานะครับเวลาเรา มองชีวิตของเราอะนะฮะ เวลาเรามองชีวิตของเราเรารู้สึกกดดันเพราะว่ามันยังมีไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เสร็จนะครับ ให้ลองถอดหมวก จากบทบาทตรงนั้นดู แล้วดูซิว่าจริงๆแล้วอะเรื่องที่มันกดดันเราอะมันคืออะไรกันแน่หาเขาใช้คำว่าเหตุผลที่จริงที่สุดเช่นเรารู้สึก กดดันเพราะว่าเรากลัวคนที่พึ่งพาเราอยู่ลำบากสมมตินะ เมื่อเราเข้าใจตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะเรียนรู้ที่จะจัดการความกดดันที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ นะครับอ่านี่คือ five minutes เรานี้นะครับขอบคุณครับก่อนจะปิดคลิปนะครับมีเสื้อคอลเลกชันใหม่ของ Mission to the Moon มาให้ดูกันนะครับเป็นลายมาสคอตของเราเองก็คือน้องสมมูลนะฮะเป็นเสื้อ oversize นะครับ ผ้า cotton นะครับ interlock สองร้อยยี่สิบ กรัม ผ้านิ่มมากๆใส่สบายนะครับผลิตมาจำนวนจำกัดตอนนี้เหลือแค่ร้อยตัวเท่านั้นใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที